หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน รูปแบบการแข่งขันนะครับ ในหนึ่งรอบจะแข่งแบบ Best two or three ชนะสองในสามเกม แพ้เกมแรกให้แก้มือนะครับ
ครับไปไหนครับวันนี้
วันนี้ผมจะไปอีอืมไปแข่งบัดดี้ไฟท์
โอ้คิดนาน โอเค
ไม่รู้ว่า
ที่ไหนครับเนี่ย
อืม ที่ไหนอะ
ซีคอน สแควร์
วันนี้พาทุกๆคนมาร่วมบรรยากาศงานบัดดี้ไฟท์การ์ดที่ซีคอน สแควร์ ตามคอตต้อนไปลุยกันดีกว่าครับว่างานจะสนุกแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ แถวยาวมากครับ เรามาตั้งแต่ สิบโมงเช้า พอห้างเปิดเราก็เข้าประตูห้างมาเลย แถวยังยาวขนาดนี้เลยครับ นี่เป็นบรรยากาศก่อนเริ่มงานนะครับ โดยรอบจะประมาณนี้นะครับ ยังเงียบๆกันอยู่คนยังน้อย มีเด็กๆก็มานั่งรอเล่นกันนะครับ ตอนนี้เป็นการซ้อมอยู่นะครับ ใกล้ถึงคิวคอตต้อนแล้วล่ะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็รอแข่งกันประมาณ สิบเอ็ดโมงก็พร้อมแข่งครับผม
ได้เลขอะไรครับคอตต้อน
หกเก้า
ที่นี่หรือ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยได้อะไรมาครับ
นี่
แต่ที่นี่ก็ดีครับแต่ที่นี่แหละที่นี่ก็ได้เลยได้เลย
ใช้เด็ก
แล้วเลขบัตรคิวที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศระหว่างรอแข่งจริงนะครับ ก็คือเขาจะมีการซ้อมกันเล่นกันบนโต๊ะจริงเลยครับ คอตต้อนก็เลยลงมาซ้อมมือกับพี่สตาฟสักหน่อย
ชนะเหรอ ได้อันนี้เหรอครับ
สามรอบถ้าไม่มาอะไร
เย่
ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าของงานนะครับ ต้องเข้าแถวและก็เข้าไปเลือกช็อปเลือกซื้อได้เลยครับ ใครสนใจ deck ไหน เลือกได้ตามอัธยาศัย ถ้าเงินในกระเป๋าของคุณมีมากพอ ตอนนี้เคลียร์โต๊ะเตรียมแข่งแล้วนะครับ พร้อมลงแข่งเรามาเช็คกันว่าเราอยู่โต๊ะไหนเบอร์อะไรอืม พี่ครับ พี่ครับ ทำไมพี่โตกว่าผมเยอะจัง ฮ่า นี่คือคู่ต่อสู้ของผมเอง สูสีมากครับ ทั้งน้ำหนักและส่วนสูง ดูแล้วผมชนะแน่นอน
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน รูปแบบการแข่งขันนะครับ ในหนึ่งรอบจะแข่งแบบ best two or three ชนะสองในสามเกม แพ้เกมแรกให้แก้มือนะครับ ใครชนะครบสองเกมก่อน จะชนะในรอบนี้ โอเคนะครับ ในหนึ่งรอบแข่งกัน
แล้วเราก็ไป Let the Fat กันได้แล้วครับ กับคู่ต่อสู้ที่สูสีที่สุดของผมนั่นเอง ชนะแน่นอนงานนี้ <laughs> ใครก็รู้ว่าผมเป็นต่อแน่นอนครับงานนี้ ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วชนะขาดลอยแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้รางวัลมาเรียบร้อย ไม่ต้องบอกนะครับว่าชนะหรือแพ้ <laughs> ทายกันเอาเอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย